สวัสดีครับ ช่องรถไฟไทย เช้าวันอาทิตย์ สักหนึ่งคลิปนะครับ อากาศเย็นสบายสบายพายุเข้านะครับ เราอยู่สถานีหน้ามอพะเยา อาร์ บี หนึ่งห้าศูนย์ นะครับมา ให้ลายปริ้นนะครับ คลิปสั้นๆแล้วกันนะครับลงเป็นคลิปสั้นๆแล้วก็ไปรวมหลายๆ อาร์ บี นะครับ มี สองงานนะครับ มีงานแรก เบอร์สองนะครับ มีสองงานเสาเบอร์สองแล้วก็ ลายปริ้นเบอร์หนึ่งนะครับ เกือบ สี่พัน Subscribe นะครับท่านผู้ชมเข้า มากด Subscribe ให้แอดมินนะครับ อัปเดต คลิปสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ ให้ท่านได้ชมกันทุกวันนะครับวันนี้มาชมบรรยากาศแถวสถานีมอพะเยา ขา บี หนึ่งห้าศูนย์นะครับ ก็ยัง ไม่แล้วเสร็จดี มีเสาสีต้นนะครับ <coughs> มีเสาสีต้น มีสองงานนะครับ เช้ามีสองงาน ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ คนทำคลิป ก็สนับสนุนกันไปนะครับเกือบ สี่พัน Subscribe ที่ท่านผู้ชม ให้การสนับสนุน วันนี้เรามาให้ลายปริ้นนะครับ เบอร์สองเนี่ย หลายหลายวันละนะครับ ปรับแบบปรับกระท่อมเท เทหัวเสาเสร็จแล้ว ครับตอนนี้ก็เป็นลายปริ้น ไปงานที่สองต่อนะครับ ท่านผู้ชมนะครับขอบคุณกำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็มาเพิ่มยอดวิว ยอด Subscribe ให้ แอดมินนะครับ ชมคลิปต่อไปนะครับตามมา ชมคลิปต่อไป ตามมาครับ สวัสดีครับช่องรถไฟไทย มาต่องานสองนะครับ สองงาน เช้า เรายังอยู่กันที่ อาร์ บี หนึ่งห้าศูนย์ สถานี มอพะเยา หลายปริ้นนะครับใช้เวลาไม่นาน สิบห้านาทียี่สิบนาทีประมาณเนี้ยครับ ตอนนี้เสร็จเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ไป งานที่สอง นะครับก็ชมวิวเช้าๆแถวๆหน้ามอพะเยา นะครับ บรรยากาศ สบายๆ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน นี่ครับให้ลายปริ้นนะครับ งานคือให้ลายปริ้น แปดหัวแปด แปดลายนะครับ นี่ครับให้ลายปริ้น ให้ลายปริ้นแล้วก็ หล่อเป็น หัวปริ้นนะครับหล่อเป็นหัวปริ้นแล้วปูยางแล้วก็ วางไอเกเดอร์ วางคานได้เลยนะครับ ถูกใจ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ สี่พัน Subscribe นะครับ ท่านผู้ชมเข้ามา ให้การสนับสนุน แอดมินนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศประมาณนี้ นะครับสองงานก็รวมได้หนึ่งคลิปนะครับ ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็คอมเมนต์นะครับ ขอให้มีความสุขรักษาสุขภาพนะครับ ร่วม สร้างสรรค์ผลงาน ไปด้วยกันนะครับ แบ่งกันชมผัดกันชม ผัดกัน คอมเมนต์ ครับเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน ครับ ช่องเราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับแล้วก็สร้างรายได้ไปด้วยกัน ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม งานที่สอง ให้ ลายปริ้นนะครับ เป็นอะไร abutment นะครับ เอ สอง เสาต้นที่สี่ของ สถานีหน้ามอพะเยา มีความสุขนะครับท่านผู้ชมนะครับโชคดีมีเงินใช้ ไปก่อนนะครับ ติดตามคลิปต่อไปสวัสดีครับ